สวัสดีนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการสื่อสื่อการสอนออนไลน์ เรื่องการสังเคราะห์ความรู้จากสื่อค่ะ ตัวชี้วัดก็คือ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ม สี่ถึงหกทับแปด การสังเคราะห์ความรู้จากการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนเรื่องการสังเคราะห์ความรู้จากสื่อนะคะ ก็มิตรก็จะมาทบทวนให้นักเรียนได้ทราบว่าการสังเคราะห์ มีความแตกต่างกับการวิเคราะห์ยังไง แต่ทั้งสองอย่างก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ ถ้านักเรียนจะสังเคราะห์ นักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อน การวิเคราะห์ก็คือการแยกข้อมูลออกเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อพิจารณาข้อมูลนั้น ให้ถูกต้อง มิตรลองยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ เช่น ในส้มตำนักเรียนเห็นส้มตำแล้วนักเรียนแยกว่า มีอะไรบ้าง ในส้มตำก็จะมีมะละกอค่ะ มีมะเขือเทศ มีปลาร้า ความน่าจะเป็นนะคะ มีพริก มีหอม มีกระเทียม นี่คือเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ค่ะว่าในส้มตำมีอะไรบ้าง ต่อไปค่ะ การสังเคราะห์ค่ะ การสังเคราะห์คือการรวมค่ะ การ มีข้อมูลนะคะ มีเนื้อหาแล้วก็รวมข้อมูล เช่น ดอกมะลิ อ่ะ มะลิ กุหลาบ อ่า ชบา เนี่ย ที่มิตรพูดออกมาเนี่ย คืออะไร ทุกคนจะตอบได้ว่า ก็คือ ดอกไม้ นี่คือลักษณะของการวิเคราะห์ ดังนั้นการวิเคราะห์กับสังเคราะห์มีความแตกต่างกัน วิเคราะห์คือการแยกส่วน และวิเคราะห์คือการรวม แต่ถ้านักเรียนจะวิจะสังเคราะห์ข้อมูลหรือข่าวนะคะ นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะแยกการวิเคราะห์ได้ ดังนั้นนักเรียนต้องวิเคราะห์ให้เป็นก่อน แล้วก็สามารถที่จะสังเคราะห์ได้ค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องการสังเคราะห์กันค่ะ สังเคราะห์หมายถึงการนำส่วนประกอบต่างๆมารวมกันเพื่อสร้างใหม่ ซึ่งการอ่านสังเคราะห์มีหลายชนิด เช่น อ่านจับใจความ อ่านตีความ อ่านวิเคราะห์ และอ่านสรุปความ การอ่านเพื่อสังเคราะห์ความรู้ก็หมายถึง รวบรวมสารจากการอ่าน มาเรียบเรียงเป็นความคิดและเข้าใจของเรื่องราวที่ผู้อ่านต้องการสื่อ นี่คือลักษณะความหมายของการสังเคราะห์และการสังเคราะห์ความรู้ค่ะ ค่ะ มาดูสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ สื่อสิ่งพิมพ์ก็สามารถแบ่งออกเป็นได้สองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือหนังสือ หนังสือก็จะมีสารคดี ตำ ตำรา แบบเรียน หรือจะเป็นบันเทิงคดีก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เผยแพร่ข่าวสาร อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร จุลสาร สื่อสิ่งพิมพ์โฆษณาค่ะ ก็จะมีโบชัว ใบปลิว แผ่นพับ ใบปิดนะคะ นี่คือลักษณะของประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ อันดับแรกค่ะ การอ่านตำราวิชาการ เราควรที่จะพิจารณาดังนี้ คือพิจารณาเนื้อหา ข้อมูล และภาพประกอบ การใช้ภาษาเป็นภาษาที่เป็นทางการ มีความน่าเชื่อถือค่ะ ลำดับที่สองค่ะ การอ่านสารคดีค่ะ ควรพิจารณาคุณค่าดังนี้ ก็คือเนื้อหา และวิธีการเขียนที่นำเสนอนะคะ ต่อไปค่ะ การอ่านบันเทิงคดี ควรพิจารณาคุณค่าดังนี้ โครงเรื่องและเนื้อหา ตัวละคร สำนวนภาษา บันเทิงคดีการดำเนินเรื่อง แนวคิดของเรื่องค่ะ นี่คือวิธีการพิจารณาคุณค่าของการอ่านบันเทิงคดี ต่อไปค่ะ การอ่านวารสารและหนังสือพิมพ์ สิ่งที่ควรพิจารณาก็คือ การนำเสนอข่าว บทวิเคราะห์ข่าว นี่คือลักษณะของแนวทางการอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะ มาดูสื่อประเภทที่สองค่ะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สื่อที่ต้องใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารนะคะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ตัวอย่างเช่น ของ YouTube Facebook TikTok หรือไม่ก็ อีบุ๊ก นะคะ นี่คือลักษณะของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ตอนนี้เจอได้บ่อยมากในชีวิตประจำวัน เรามาเรียนรู้กันว่าการพิจารณาสื่ออิเล็กทรอนิกส์คืออะไรนะคะ พิจารณาความเหมาะสม เพื่อสังเคราะห์ความรู้จากการอ่านดังนี้ก็คือ หนึ่ง เมื่อนักเรียนได้อ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้ว นักเรียนก็ต้องสามารถสังเคราะห์ได้ว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีความน่าเชื่อถือได้หรือไม่ เชื่อถือจะทำอย่างไรให้รู้ว่ามีความน่าเชื่อถือล่ะคะ ก็คือสื่อนั้นมีที่มาไหม สามารถพิสูจน์ได้ไหม ได้ไหมว่าข้อมูลหรือข้อความนั้นได้มาอย่างไร นี่คือความน่าเชื่อถือ และสื่อนั้นข้อมูลนั้นทันสมัยไม่ล้าหลังหรือไม่ เพราะว่าคำว่าล้าหลังก็คือเป็นสื่อที่นานแล้ว ถ้านานแล้วอาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือมีอะไรที่เพิ่มเติมมากก็ได้ ดังนั้นการหาข้อมูลที่ล้าหลังหรือไม่ทันสมัยอาจจะทำให้นักเรียนมีความผิดพลาดในการรับสื่อได้ ต่อไปค่ะ ข้อมูลมีความถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ สื่ออิเล็กทรอนิกส์มีความสำคัญนะคะ ข้อมูลที่ได้มาก็สำคัญค่ะ ข้อมูลต้องถูกต้องและครบถ้วนค่ะ เพราะว่าอาจจะทำเกิดความเสียหายให้กับผู้ที่กล่าวถึงก็ได้นะคะ พิจารณาลำดับข้อความที่นำมาสนับสนุน ความคิดหลักชัดเจนและมีเหตุผล ดูซิว่าสื่อมีเหตุและผลไหม ไม่ลำเอียงนะคะ ต้องเป็นหลักเหตุและผล นี่คือลักษณะของการพิจารณาสังเคราะห์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ควรมีตัวอย่างหรือข้อมูลอื่นที่ทำให้เรื่องมีน้ำหนักเป็นที่น่าเชื่อถือค่ะ และยกตัวอย่างแหล่งข้อมูลจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มีความน่าเชื่อถือด้วย นี่คือลักษณะของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เราควรจะพิจารณาและสังเคราะห์ค่ะ ไม่ใช่อ่านแล้วรับมาเชื่อเลยค่ะ ต้องสังเคราะห์วิเคราะห์ให้ได้ เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้วลองมาดูซิข่าว ข่าวที่มิตรนำมาเป็นนักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้หรือไม่ค่ะ โอซาโอซาก้าระทึก เกิดเหตุไฟไหม้อาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดโอซาก้าของญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงกล่าวว่า ขณะนี้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด ราย ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบแปด คน และอาจมีประชาชนราว ยี่สิบ คน ติดอยู่ในอาคารวันนี้ สำนักงานดับเพลิงได้รับรายงานเหตุการณ์เพลิงไหม้ เมื่อประมาณเวลา สิบจุดสองศูนย์ น ตามเวลาท้องถิ่นว่า ไฟได้เริ่มลุกไหม้จากชั้น สี่ ของอาคารที่ตั้งอยู่ติดกับสถานีรถไฟ เจ อาร์ โอซาก้า ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ เมื่อเวลาประมาณ สิบจุดสี่ห้า ตามเวลาท้องถิ่น สำนักข่าวเกียวโดรายงานโดยอ้างแหล่งข่าว ด้านการสืบสวนว่า จากเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ของอาคารในโอซาก้ามีสาเหตุมาจากการวางเพลิง ขณะที่พยานเห็นเหตุการณ์กล่าวว่า ฉันเห็นเปลวเพลิงสีส้มที่หน้าต่างบนชั้นสี่ของอาคารนี้ และฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโบกมือจากหน้าต่างบนชั้นหกเพื่อขอความช่วยเหลือ นักเรียนสามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์จากข่าวนี้ได้ไหมคะ จากข่าวนะคะที่ได้อ่านเมื่อกี้เราสามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ เกิดเหตุไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ที่จังหวัดโอซาก้าของญี่ปุ่นค่ะ มีผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบแปด คนค่ะ เวลาเกิดไฟไหม้นะคะ สิบจุดสองศูนย์ น.ค่ะ สาเหตุที่มาจากการวางเพลิงค่ะ รายงานแหล่งข่าวจากด้านการสืบสวนค่ะ นี่คือลักษณะของการวิเคราะห์แยกออกมาเลยค่ะ ว่าจากข่าวแล้วสามารถวิเคราะห์ได้อย่างไร ส่วนสังเคราะห์ค่ะ สังเคราะห์จากข่าวได้ว่า เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดไฟไหม้ และเมื่อเกิดไฟไหม้แล้ว เราจะมีวิธีการหนีภัยอย่างไรจากการเกิดไฟไหม้ค่ะ เมื่อเห็นไฟไหม้แล้วนักเรียนจะทำยังไงคะ ก็จะติดต่อเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลาที่เกิดไฟไหม้จะทำอย่างไร มีรู้วิธีการไหม นี่คือสังเคราะห์แล้วนะคะ และถ้ามีผู้บาดเจ็บจากไฟไหม้ก็จะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากการถูกไฟไหม้อย่างไร นี่คือวิธีการสังเคราะห์วิเคราะห์นะคะ ผู้ที่อ่านข่าวสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ไม่เหมือนกันก็ได้ หรือไม่เป็นคำตอบเดียวกันก็ได้ อยู่ที่ดุลพินิจของผู้นั้นนะคะ นี่คือลักษณะของวิธีการวิเคราะห์และสังเคราะห์ค่ะ นักเรียนทำได้ไหมคะ ค่ะนักเรียนจากการเรียน การสังเคราะห์วิเคราะห์นะคะ วันนี้นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัดดูค่ะ เป็นข่าวน้ำท่วม อยู่ที่ว่านักเรียนจะวิเคราะห์และสังเคราะห์จากข่าวนี้ได้ว่าอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนส่งใน Google Classroom นะคะที่มิตร กำหนดไว้หรือตั้งค่าไว้นะคะ การวิเคราะห์และสังเคราะห์ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนเวลาที่นักเรียนได้อ่านข่าวหรือ อ่านสื่อเทค เทคโนโลยีนะคะต่างๆ อยากให้นักเรียนวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อจะได้มีความน่าเชื่อถือและก็ไม่ถูกหลอกได้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีค่ะ